ใครไปกรอกน้ำ เฮ้อไม่มีใครรู้กูได้ บอกเลยสายเนี้ยไม่มีใครรู้กูได้แต่กูสวนให้ด้วย ไม่มีใครรู้กูได้ กูจะสวนให้ด้วย กูจะสวนกูจะสวนแล้วเพื่อนผมมารับไง ไม่ โอ้เมฟจัดเมฟจัดกูสวนกูสวนเออกูกูสวนจะพูดว่าสวยนะครับก็ ตัวเคลียร์มันไม่ได้เก่งนะครับตุ้มมานี่เริ่มเริ่มเริ่มแบบสวนนี่เนี่ย อ่ะฮือ อ่ะ CookieLand Shop เติม ROV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
รับสู่ ROV
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Valhein นะครับตัวโกงในก็ได้ว่า ไม่โกงแทบทุกยุคนะครับณตอนนี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ถ้าหลุดทีไม่มีตัวมาแก้ก็คือชิปหายไววอดนะครับแล้วก็วันนี้เราชนกับตัว meta จะเป็นตัวเอลสูนะครับแล้วก็ เป็นคอนเทนต์สำหรับตัวที่มันโกงเกินไปผมจะ nerf ตัวเองนะครับให้เล่นเป็นสายแทงค์ ผมเคยเล่นยอนเป็นสายแทงค์อยู่นะครับก็คือยิงไม่เข้าเลยทีมด่าแบบชิปหายไววอดเลยนะครับคอนเทนต์นั้นเป็นคอนเทนต์ทำรอบเดียวนะครับ แต่ Valhein ผมว่ามันได้อยู่ ไอยอนถ้ามันมันรอ late game ใช่ไหมแล้วตัวมัน มันค่อนข้างถึกนะครับเอ้ย มันค่อนข้างแรงใช่ไหมแต่เล่นเป็นสายถึกนี่เบ้าจัดเลย มาดู Valhein ดีกว่าครับ แต่ว่าสายแรงไอ้สายแท้งนี้ ผมจะออกโอดินวิลนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะแรงขึ้นประมาณไหนก็นิดเดียวนิดเดียวนะครับ นิดเดียวจริงๆผมว่า แต่ต้นเกมเป็นของเขาครับไม่มีของ ไม่ใช่ปัญหาครับแล้วตอนนี้เอลสูไม่รู้ไปไหนนะหลับแล้วนะ เฮ้ยเกมเริ่มแล้ว เลิกกรอกน้ำก่อน เกมเริ่มแล้วน้อง นี่ทีมด่าเนี่ย ไปเลยครับ ถ้าเลยเป็นสายแท้งผมขอ เล่นตัวให้มัน เขาเรียกว่าต้นเกมก่อน ตีเก็บสแต็กยิง มันน่าเกลียดตัวไม่น่าเกลียดตัวไม่น่าเกลียดไม่ nerf สักทีวะ จี เอ็ม ผู้พัฒนาเกมมึง nerf ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ โบบารอนอย่างเงี้ย คนกำลังเล่นสนุกเลยมึง nerf สักแปดวิ เฮ้ยเอลซูเกมมันเริ่มแล้วน้อง หยุดกรอกน้ำก่อน เฮ้ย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  เฮ้ยเอาจริงดิ โอ้โหเหลืองเพื่อนผมอยู่ขนาดนี้เหลืองนี่ครับ ซอยซอยอ่า ถ้ามึงไม่มานี่ กูจะ report มันจริงๆแล้วเนี่ย สองนาทีเขาให้แล้วนะครับ หรือว่าเขาอ่อนให้วะเราเล่นเป็นสายแทง หุ้ยซื้อรองเท้าแล้วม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 าต้องงั้นน้อง นักสู้ดีวะอย่าเพิ่งหนีเอาแต่เพื่อนโดน shutdown ไปได้ครับแต่ว่าเก็บไปด้วยฉีแทน
สุดยอด
ขอเข้าฟ้าดีกว่า
An enemy has been defeated.
carry solo lane อะ เอ้าเซฟิตายแล้วบอลอย่างงี้หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ หวานหวานเจี๊ยบเจี๊ยบ บอกเลยว่าสายนี้ไม่มีใครล้วงผมได้นะครับ ผมก็ล้วงใครไม่ได้เหมือนกัน มามา อุ้ย ไม่เจ็บไม่คันต้องฟาร์มเพิ่มอุ้ย นี่มันแม่นอยู่นะ เฮ้ย อุ้ย น่าจะ โกรธนะครับที่แม่เขาเรียกให้ไปกรอกน้ำ เฮ้ยไม่มีใครรู้กูได้ บอกเลยสายเนี้ยไม่มีใครรู้กูได้แต่กูสวนให้ด้วย ไม่มีใครรู้กูได้กูจะสวนให้ด้วย กูจะสวนกูจะสวนแล้วเพื่อนผมมารับไง เอ่อ ซอยค่อยแน่ กูโดนสตาร์ททีกูตาย นี่กูหลบบนแน่กูหลบบนแน่ อึ๊บไม่ถึงแล้วน้องโอดครับ อืม หนึ่งเดียวที่จะล้วงฉันได้ผมขอด้วยวิ่งไวด้วยปรื้อแป๊ด มาได้ป่ะโอดินบิล ไม่มีใครล้วงกูได้ และกูก็ล้วงใครไม่ได้เหมือนกันผมขอบัฟแดงได้ไหม ล้อเล่นนะครับอ่าโอดินวิลใช่ไหม ไกอาไกอาไว้กันเวทนิดนึงแล้วกันเดินไวด้วยนะครับเอาไว้วิ่งหนี <laughs> วิ่งหนีในตอน late game แต่ถ้าจบเกมได้นี่จบเลยนะครับ ใช้คอนเทนต์พาพาเพื่อนร่วมทีมเสียดาว อย่างน้อยต้องกันเวทนะครับเจอโบเจอไอวีล่า
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ถ้าอ่อนจิบิดิเชอร์นี่เพื่อนๆจะโกรธผมไหมเนี่ย ผมอยากกันวีล่าแบบกันช็อตเดียวแล้วก็กันเซฟิตโดด ไม่เอาอะ อ๋อล็อกชิวแน่ ของกันเหมือนกันนะแต่ของกันที่มี damage นิดหน่อย
An enemy has been defeated.
เก็บแตกครับอันนี้ ว้าวใครตีฟ้าเนี่ย ฮะ ไม่มีใครล้วงกูได้ ไอ้ยา ไอ้ยาสีไหน สีไหน กูโดนตั้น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  ไม่ โอ้เมฟจัดเมฟจัดกูสวนกูสวนเออกูกูสวนจะพูดว่าสวยนะครับ คำสอน <laughs> เพื่อนทิ้งไว้ฉันน่ะเหรอ
Your team has destroyed a tower.
<laughs> ฉันจะไม่กลับบ้านน่ะ ฉันจะได้ต่อน่ะ ไอตัวนี้เป็นตัว meta นะครับไอไอไอโตโร่เวเนี่ย แม่งโคตรถึกผมบอกเลย เฮ้ยจะจบแล้วเหรอเอาดี อันนี้ปกติครับแวนได้เล่นต้นเกมก็ประมาณนี้ แต่ <laughs> ถ้านายล้วงข้าไม่ได้ข้าก็จะฟาร์มเรื่อยๆนะ ข้าก็ได้ฟาร์มเรื่อยๆนะ รับ อายา ทายซิว่าใครกำลังมา ข้าเอง Valhein อ่า เกาะสะท้อนเพื่อนๆผมว่าเดี๋ยวเซฟิสกับเอลสูที่เริ่มแรงแล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มซูมแรงแล้วนะครับ ประเด็นคือมันแม่นอยู่นะ ไม่น่าชมมันเลยวะ <laughs> ตอนแรกมันแม่นจริงนะ วิใจร้ายว่ะ
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
อย่าเล่นพลาดอย่าเล่นพลาดบอกเลยว่าสายนี้อย่าเล่นพลาดนะครับ เซตนี้อย่าเล่นพลาดถ้าพลาดทีกูไม่มี damage ปิดให้เลยเว้ย กูอยากจะได้ป้อมว่ะ บนเข้าขวาเข้าเอา ซอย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 เพื่อนก่อนซอยเพื่อนก่อน มา มานี่ตายกลางอากาศ ไม่มีใครรู้กูได้ บอกเลยไม่มีใครรู้กูได้ เก็บจะแตก
An enemy has been defeated.
ผมก็แตกหมดมา ไอ้เชี่ยโคตรเกรียนไม่มีใครรู้กูได้ นี่มันเก่งกว่ายอนเยอะเลยว่ะ <laughs> ยอนจะแบบไม่มี damage เลย
Team has destroyed a tower.
มาว่าลูกกูที ลูกกูที เฮ้ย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 กินไปไหนกินไปไหนกินไปไหน ไม่ไปกายกรรมสิ ไม่มีใครรู้กูได้เนี่ยตายกลางอากาศไม่มีใครรู้กูได้ ไม่มีใครลวงกูได้
Enemy has been defeated.
เฮ้ย หรือว่านี่คือสูตร ปกติแล้วสาย damage แต่ถ้าเป็นสายแท้งนี่ เราไม่ตายเราจะฟาร์มได้เรื่อยๆแต่ว่า damage ต้นเกมเราก็ยังมีอยู่แต่ถ้ายื้อ late game อาจจะไม่ได้หรือนี่คือสูตรต้นเกมที่แท้ true ไม่ใช่สาย damage แต่ว่าเป็นสายแท้งนั่นเองครับ โอเคคลิปไม่จบไปจัดเลยนะถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกมหน้าเดี๋ยวมันมีแบบเดือดๆเดี๋ยวเอามาให้รับชมนะครับกูขอ หลังอย่าอย่าแบบอย่าไปกรอกน้ำก่อนเล่นเกมเด้อลำบากเพื่อนนะ โอเคครับมาตัวที่โดน nerf กันบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวคลิปมันจะจบไวไปนะเอาไปสองคลิปเลยแล้วกันนะครับสำหรับโกวาล่า เจ้าตัวระเบิดของเมคานอยนะครับก็นิดหน่อยผมว่าไม่ได้โดน nerf อะไรขนาดนั้นส่วนเรื่องความเร็วของอ่าเจ้าตัว จักรกลของเรานะครับก็ เฉยๆอ่ะ เออมึงโดดมาอย่างงี้กูว่าตายดิ มึงเข้าประชิดตัวอย่างงี้โอ้โหแล้วกูจะสวนแม่ง skill หนึ่งดูดเลือด แต่ว่าเพื่อนผมเก็บให้อ่ะครับ คิดว่ากูจะกลัวเหรอใบลงใบร่อนอ่ะมาดิ มาว่ะหนึ่งหนึ่งเนี่ยเนี่ยกูเปิดให้อย่างเงี้ยมาดิ หืม อุ้ยมันไม่หนี ไอ้ชิมันกระโดดสวนแต่ว่ากูจะ เฮ้ยมึงไม่กลัวไม่เกรงอะไรเลยมึงจะสวนอย่างเดียวเลยเนี่ย ผมต้องอนุญาตย้ายมาเลนล่างนะครับนะตอนนี้เดี๋ยวผมขอของนิดนึง จริงๆถ้าถ้าไบรอนเนี่ยมันไม่เข้าถึงตัวเรามันก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่มันมันอ่า แวนแล้ว เมื่อกี้เล่นแวนไปนี่ การป้อมไหวไหมนี่ ดูว่าจักรกลของเราแบบคือโคตรเถื่อนอะ นี่ nerf นะครับ อ่าจะเอาเหรอจะเอาเหรอเข้าถึงตัวนะต้องเข้าตัวผมเท่านั้นนะครับ อ่าฮือตอนนี้เอาไปแค่นี้ก่อน late game นะครับแทงยังเจ็บ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนรีวิวตัวโกงทั้งสองตัวเลยนะแวนไฮเอ้ย Valhein ก็โกง โกวาร่าก็โกงนะครับ ก็จะว่าแรงสูงยังต้องแบนอยู่แต่ถ้าไม่แก้เลยอ่ะไม่มีตัวแก้แบบลอริออน ตัวเคลียร์ creep อะไรอย่างเงี้ยเคลียร์ช้าๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหชิบหายนะครับ เวลาที่ตายยกตี้อะไรอย่างงี้ไม่มี creep มันก็เอา creep ไปแทงนะครับแล้วเพื่อนตีป้อมแตกได้เลย อันนี้คือปัญหานะอย่างเช่นเกมนี้นะครับก็ ตัวเคลียร์มันไม่ได้เก่งนะครับตุ้ม แค่นี้เลยเล่นโกด้านะตอนนี้นะครับ ตัวเล่นสนุก ตัวโกงนี่แทงให้ creep ก่อนนะครับ เราทำอะไรอ่ะตีป้อมอย่างนี้นี่ คิวไม่ใช่ปัญหาครับ ตัวนี้เป็นเรื่องดาว แต่ถ้าแบบว่าเล่นดีๆก็คิวเยอะเหมือนกัน แต่มาเล่นใน offlane มันจะหนึ่งต่อหนึ่งกับอ่าพวก fighter ค่อนข้างเยอะนะเล่นเลนกลางมันจะไปแบบหาเพื่อนนู่นนี่นั่นลมพาเดินอะไรมันจะสนุกกว่านะ แต่ offlane ก็สนุกครับมันแบบ เลนเราแตกใช่ไหมปุ๊บเราก็ไปเลนอื่นต่อ แต่ว่าเดินช้าหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย มีมาจงมาจ้าตีป้อมมีหมิงอีกโอ้มีทอนอีก คอมโบเพชรฆาตหนึ่งนัด เนี่ยอยู่ในป้อมแล้วก็แบบวางระบงระเบิด skill หนึ่งไปเขาก็เจ็บแล้ว เรียกกองยันลบมาเดี๋ยวนี้เนี่ยรอ Valhein เคลียร์ก็ไม่ค่อยได้ต้องมีแบบเพื่อนมาครับ แล้วก็ดึงไว้สักสองอ้าวโหสักสามตัวมาปะล่ะ ผมจะเข้ามาที่แบบรอ ulti สวนอะ โอเคกลับอีกหนึ่งรอบนะฮะ โอ้ยเดี๋ยวจะไม่ถึงเลยเอาพุ่งไม้นะเพื่อน นี่ไง อ่ะแปะ กูจะแปะตัวที่แบบ นี่ก็ได้ ตุ้ม อ่ะฮือ ไม่มีใครรู้กูได้เหมือนกันน่ะ พวกกูมี flicker เกมนี้ โอ้ยไม่เจ็บเลยว่ะ นี่หมิงเชื่อผมด้วยนะครับโอ้ my god แต่เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็เวลาเราฆ่า creep มันก็ยังได้เป็นหุ่นยนต์ของเราเหมือนเดิม โกงเหมือนเดิมว่าตอนนี้พูดตรงๆรีวิวตัวโกงสองคลิป <laughs> เล่นสนุกคลายเครียดอ่ะ สองตัว กดตีธรรมดาไอ้นี่ก็ skill skill ไว้เลย skill สอง skill หนึ่ง skill สอง skill หนึ่งจะ burst คนก็สามครับ สามหนึ่งสองสามสองหนึ่งอะไรก็ว่านไปครับทีทูวันโกชูดเบเบต
นี่อาจเป็นสนาม แต่สำหรับฉันคือสนามเด็กเล่น
อ่าตอนนี้ damage damage หรือว่าเราควรออกผ้าคลุมวะ
ไม่อยากจะเชื่อ
วันนี้เสียงอะไร เสียงทอน เสียงทอนที่เป็น เป็นโคนันเหรอ เป็นเอชินิจินะ ตายอ่ะโอ้โหไม่เข้าพุ่มว่ะ อ๋อเพิ่งเพิ่งเคยได้ยินครับแสดงว่าทั้ง เอเมรี่ที่ได้โมเดลของรันมาไอ้นั้นเป็นเสียงรันเหมือนกันผมได้ยินแล้วแต่ทอนนี่เพิ่งเพิ่งเคยได้ยินเลย เออว่ะเป็นเสียงชินิจิจริงอะ
An ally has been defeated.
เอื้อ ตัวถอยยาวครับอะไรตัวขาตาย เดี๋ยวเริ่มไม่ตายแล้วต้นเกมมันก็แบบโดนไบรอนตบมานี่เริ่มเริ่มเริ่มแบบสวนนี่เนี่ย อ่ะฮือ อ่ะ แตกหนึ่ง นี่คือการล้วงของเบดไฟเตอร์ของเราฮะฟิกเกอร์ยัดอ่ะ โอ้ โอ้ โอ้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  เนี่ยบอกแล้วมันตัวโกงไอ้วาววาไฮดูแม่งซอยดิ ดีเลยครับออกฟอส ไม่ผมจะออกให้มันแรงไปเลยช่างแม่ง แต่เริ่มชะลอตัวแล้วนะเกม ต้นเกมเราแบบได้อยู่นะแต่เริ่มชะลอตัวแล้วการการขึ้นบกขึ้นบ้าน เอาแหลมแบบนี้ ตุ้มเออ โกโก้คัน โอ้โหล้วงล้วง carry ได้โดยที่แบบเราอยู่ไกลๆอะครับ อารมณ์แบบโบราณอะ ปาดจากเดียวนี่ก็กด ulti อย่างเดียวโอ้ นี่ก็สองจอบ ปาบเขาให้ดูแทงครับ โอ้โห โอ้ต้อง skill อีกรอบนะสำหรับแทง โก้งเหมือนเดิม ต้องมีตัวแก้นะครับต้องมีตัวแก้โกวาล่าไม่งั้นก็เคลียร์ creep ยากลำบากไม่งั้นก็ต้องเข้าถึงตัวโกวาล่านะครับเออถ้าจะรวมพี่แกจริงๆนะเออสำหรับเจ๊ตัวนี้นะครับผมก็ รีวิวสองตัวเกเสียสองตัวโกนะครับ Valhein สายแทงไอ้นี่ก็ offlane เอามาเกลียนนะครับผมไม่ขึ้น item ให้ทั้งสองคลิปเลยนะก็มันจะเป็นแบบสายฮาทั้งคู่นะครับผม <laughs> โอเคนะครับเจ้านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วย สวัสดีสวัสดีจ้าทำไปโคตรเยอะดูดิ เกียร์จัด